คือจริงๆแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นแล้วครับ
24 สุดท้ายครับ
โอ้โอ้โอ้
เป็นไงพี่ เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมที่เพื่อนๆขอกันมาว่าเฮ้ยพี่รีวิวรถเก๋งให้ผมดูหน่อยจัดให้เลยครับกับ New Swift อันนี้ปีอะไรพี่
2019 ครับ
ปี 2019 โอเค ติดตามเพจมาจากไหนพี่
คือจริงๆแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นแล้วครับ
เอาจริงๆไม่ใช่ในเดี๋ยวก่อนนะผมไม่เข้าใจความหมายพี่
เอาจริงๆ พี่เพิ่งกลับมา อยู่ญี่ปุ่นมาครับ
อยู่ญี่ปุ่น แล้ว
เพิ่งกลับมา
เพิ่งกลับมาแล้ว
ครับ
ได้ข่าวสารตรงนี้ยังไงครับพี่
ก็น้องสั่งของรุ่น Ford Ranger XLT ครับ
Ford Ranger
น้องบอกว่าดีมาก
น้อง confirm มา
ครับ confirm มาครับ
พี่ก็ต้องตามมาจัดลูกค้านะครับจากเมื่อกี้ได้คุยกันคร่าวๆนิดๆหน่อยๆนะครับลูกค้าเดินทางมาจากนนทบุรีนะครับได้คุยกับแอดมินไว้ว่าสนใจจะมาติดเพราะว่าน้องติดตั้งไปแล้วแต่แนะนำพี่มาไม่อยากสั่งใจร้อนอยากได้เลยวิ่งจากนนทบุรีครับมาก็ตอนนี้เมื่อกี้ช่างทำงานติดตั้งให้แล้วอย่างที่บอกไม่ต้องตัดต่อสายไฟ
ครับ ครับ
เดี๋ยวลองดูเบื้องต้นเลยพี่เดี๋ยวพี่ลองนั่งดูเลย เดี๋ยวพี่ลองนั่งดูก่อนดู
ครับ
feel กันเลยผมให้พี่เป็นสัมผัสเองเลยอย่างอื่นปัจจัยสำคัญอย่างแรกเลย
ครับ
เดี๋ยวกล้องมาทางนี้หน่อยครับกล้องมาทางนี้หน่อยสิ่งสำคัญนะครับกล้องไม่มีไฟลุกเครื่องโชว์อันนี้เน้นย้ำเลยนะครับพี่ตัดออกจากสารระบบเลยครับเรื่องการติดตั้งแล้วมีไฟลุกเครื่องโชว์อย่างที่สองนะครับพี่ลองทดสอบลองดูการเหยียบคันเร่งนะครับก่อนติดหลังติดแล้วมันเป็นยังไงบ้างเอาจริงๆนะพี่นะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องอวยผมนะผมไม่ลดราคาให้เด็ดขาดดีบอกดีครับไม่ดีบอกไม่ดีพี่ผมขอแบบนี้เลย
ครับผม พี่ลองเลยนะ
โอเคลองเลยครับผม
โอ้
เอา feel พี่
ไม่อืดเลย <laughs> จากปกติเหยียบมานี่แบบจะปวดขานะ
เดี๋ยวของเดี๋ยวผมลองให้ดูนะของผมที่มันมีพิเศษคือบางทีบางวันแฟนอาจจะมาใช้อาจจะไม่ได้ชินตรงนี้เราก็สามารถกลับมาใช้โหมดนี้ได้คือโหมดเดิมของรถโดยที่ไม่ต้องถอดเลยครับ
ครับผม ครับ ครับ
พี่ลองแตะคันเร่งดูอันนี้ feel เดิม
หนัก <laughs> ครับ
หนัก นะเรียกแล้วมาช้าโหมดต่อไปครับคือโหมดสปอร์ตโหมดนี้ครับมีทั้งหมด24ระดับ
ครับ
อันนี้ผมตั้งให้ประมาณ18 พี่ลองดู
ครับ
feel รถเป็นไง
โอ้
เดี๋ยวผมค่อยๆเพิ่ม
ครับ
20
อ๋อ อันนี้นุ่ม
24 สุดท้ายครับ
โอ้ โอ้ โอ้
เป็นไงพี่
<laughs>
โอเคเพื่อนๆประมาณนี้เสียงจริงจากลูกค้าใช้จริงใส่แล้วเป็นยังไงนะครับผมลูกค้าไม่ได้ซื้อตัวแรกนะครับตัวแรกใส่ฟอร์ดครับของน้องชายน้องบอกว่าดีพี่มาเลยครับไม่ต้องฟังเสียงเลยโอเคประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆไปด้วยว่าอยากได้รถรุ่นไหน request มาอยากให้ผมทำคอมเมนต์มานะครับในแชทใน ad ในไลน์ในเพจ ทักบอกมาได้เลยว่าเอ้ยพี่ผมอยากดูรถรุ่นนี้พี่รีวิวอยากได้รถรุ่นนี้อยากดูรีวิวรถรุ่นนี้ ทักมาเลยครับเดี๋ยวผมจะจัดให้แบบงามๆเลยแล้วเพื่อนๆจะได้เข้าใจกับในตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราคันเร่งไฟฟ้าฝากไว้ด้วยครับสำหรับเจ้า New Swift 2020